สวัสดีจ้า บรรยากาศ ตอนเย็นๆ บ้านโสรยาพาเพลิน เดี๋ยววันนี้จะพาเดินไปข้างนอก ไปดูอะไรกัน ไปกันเลย โก้โก้ ลมพัดเย็นสบาย นี่เห็นไหม ไปเที่ยวกัน นี่เขาก็เกี่ยวข้าวกันหมดแล้ว วันนี้ก็มีรถมาอัดฟางนะ แต่มาถ่ายคลิปให้ดูไม่ได้เพราะรถอัดฟางเสียงมันดัง ใครอยากมาเที่ยวบ้านก็มานะ ห่อข้าวมากินด้วยล่ะ ที่บ้านมีแต่ไข่ต้ม กับโครงไก่ นั่นจะเป็นสะพานสูงๆ อยู่ลิบๆนู้นเนาะ เห็นไหม มันจะมี รถไฟรางคู่ แล้วก็ทำสะพาน ถ้าไม่ทำอ่ะ รถไฟอ่ะมันชนรถยนต์ บ่อยมาก มีการสูญเสียเยอะ บางทีก็ทั้ง ครอบครัว มันเป็นเรื่องที่ น่าเสียใจ ก็เลยต้องทำ เป็นไง นี่บ้านใครนะ บ้านโสรยา มันไม่มีอะไรมากมายหรอก มันมีแต่ทุ่งนา เขาทำนาทีก็ มันจะมีเสียงรถ ตีนารถ อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเดี๋ยวพอ เนี่ยอย่างมากก็พรุ่งนี้เขาก็จุดไฟกัน เนี่ย เขาจะจุดไฟ ควันก็จะเข้าบ้านก็จะอยู่ไม่ได้หรอก ต้องเดินออกไปอยู่นอกบ้าน นี่ของ บ้านน้า มันก็จะรกๆหน่อย มันดีนะ มันไม่ร้อนมาก เดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆ เผื่อจะเจออะไรดีๆ ใครตาดีเห็นอะไรก็บอกด้วยล่ะ จะถึงทางรถไฟแล้ว ดีนะจิ๋วกับโอเล่ไม่วิ่งตามมาด้วยอ่ะ ไม่งั้นเป็นเรื่อง วิ่งไล่จับกันแหละ นี่จะถึงทางรถไฟแล้ว ช้าหน่อยเจ็บขา <laughs> ค่อยๆเดิน เนี่ยเห็นไหม รถไฟเขาเตรียมจะปิดแล้ว เขาจะไม่ให้วิ่งตรงนี้แล้วเขาจะไม่ให้เข้าออกแล้วเนี่ย เห็นเสาไหม อบต.เขาบอกว่าจะมาทำทางให้ใหม่ก็ไม่เห็น ทำให้เนี่ยอบต.เขาบอกว่าเขาจะทำซีกเนี้ย เราไม่ทำให้สักที แต่ถ้าเขาปิดแล้วอบต.ยังไม่ทำทางให้ก็คงต้อง เดินอะ เดินเข้าเดินออกกันเอา ส่วนรถก็คงไปจอดใต้สะพานนั่นแหละ เนี่ยเวลาน้ำท่วมอ่ะ หน้าฝนนะ น้ำจะท่วมถึงรางรถไฟเลย เวลาเดินลุยน้ำออกมา โอ้โห เกือบถึงเอวนะ เวลาหน้าฝนน่ะ ห่วงนอนอยู่ไม่ได้นะ น้ำเข้าบ้าน เดี๋ยวจะพาไปบ้านแม่ ไปบ้านคุณแม่ คุณแม่ อีแม่ อีแม่ อุ้ยอุ้ยรถไฟมา ใช่ไหม ว้าว หลบก่อน หลบก่อน เวลารถไฟมา ลมมันจะตี แรงมากเลยแหละ ต้องหลบมัน ทีขี่รถอยู่นะบีบแต่ปูนปูนปูนตกใจรถเกือบคว่ำนี่มาแล้วมาแล้ว ไม่รู้เสียงดังมากเปล่าขบวนนี้ ดีนะมันวิ่งช้าๆ มันวิ่งเร็วนะ โห อยากจะบอกเลย รถไฟที่บ้านเนี่ยมีชื่อทุกขบวน คือขบวนไหนอะที่มีอุบัติเหตุอะ ผู้เสียชีวิตอะเขาชื่ออะไรอะ รถไฟก็จะได้ชื่อแบบนั้นแหละ นี่รางคู่ มาดูกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย เห็นไหม บ้านแม่ก็จะอยู่นู่นน่ะรีบๆไม่ได้ไปนานแล้ว หมามันกัดหมามันดุ ทางนู้นเขาก็ปิดแล้ว ไม่ใช่ยืนยืนอยู่รถไฟมาล่ะ เคยนะเดินเดินอยู่ว่ารถไฟมาจะถึงตัวแล้วอะ วิ่งโอ้โหย บางทีมันก็ไม่บีบแตรนะ พอมาถึงตัวแล้วมันถึงได้บีบ ไม่รู้ใครขี่รถเครื่องออกมา เสียงจิ๋วกับโอเล่เห่าลั่นบ้านเลย อ๋อคนเกี่ยวหญ้า ใครไม่รู้ไม่รู้จัก จะสะดุดหัวทิ่มมาเนื้อเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะพยายามเดินไปใกล้ๆบ้านแม่ รู้จะได้เรื่องไหมถ้าหมาวิ่งออกมาก็ตัวใครตัวมันแหละ เอาโทรศัพท์นี่ละเคาะกระบาลมัน สวยไหมจ๊ะสวยไหมจ๊ะ เนี่ยมันถนนมันเละหมดแบบนี้แหละ เพราะหน้าฝนอะ รถไฟอะกรมทางรถไฟอะเขาไม่อนุญาต ให้ทำถนนปูน ให้เอาหินมาใส่ เขาห้ามเขากลัวเราแบบ จะทำเป็นถนนแบบ เขาเรียกถนนอะไรอะ ใช้ไปตลอดชีวิตอะไรแบบเนี้ย เห็นพระอาทิตย์ตกดินไหม สวยนะ ใครได้ยินเสียงจิ๋วกับโอเล่เห่ามั่ง ไกลมากนะบ้านแม่ ชวนน้องเนยมาก็ไม่มา อันนี้เขายังไม่ได้เกี่ยวข้าว ไปเรื่อยๆ พาไปเที่ยวกัน เดินออกกำลังกายด้วยวันนี้ไม่ได้ไปวิ่ง ขี้เกียจ เราก็มีขี้เกียจมั่ง อะไรบ้างอะไรบ้าง รู้จะวิ่งไปทำไม บางทีก็คิดแบบเนี้ย นี่บ้านน้าชาย ข้างในนู้นก็จะมีอีกหลังหนึ่ง เป็นบ้านพี่ลูกของป้า นี่ยังไม่ได้ครึ่งทางเลย ไปบ้านแม่ เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่เดินมาบ้านแม่ เดี๋ยวก็รู้ว่าจะได้วิ่งกันไหม กินข้าวกันหรือยัง ตอนที่เดินมาเนี่ย 6:30แล้วนะ น้องเนยต้มมาม่าให้กิน อยากจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 อยากจะไปซื้อบ้านอยู่ในเมือง อยู่ที่อื่นมั่ง วันนี้ฉันจะเดินถึงไหมเนี่ย ปกติอะเหรอ ลูกมันขี่รถมากัน มันบอกว่าถนนบ้านยายถนนโลกพระจันทร์ ภาพสะเทือนหน่อยนะ เพราะเจ็บขา เจ็บหัวเข่า โดนรถชน รักษาไม่หายสักที น่าเบื่อ หมอบอกให้ผ่าตัด เสียดายเงิน เก็บไว้ให้ลูกเรียน บ่นอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จะมีใครเข้ามาฟังเปล่าเนี่ย พูดไปเรื่อยเปื่อย ไม่อยากจะจริงๆแล้วอะสงสารเพื่อนๆนะ มาดูคลิปกันแล้วก็ ภาพมันสะเทือน เกรงใจ ว่ามึงถ่ายอะไรของมึงเนี่ยภาพสะเทือนเลื่อนลั่น ก็อยากจะบอกว่ามัน พยายามแล้ว พยายามเดินดีๆเดินตรงๆแล้ว มันทำได้แค่นี้ แต่ก็ดีใจนะที่มีคนเข้ามาดูกัน คลิปหนึ่งก็20 คน 30 คน บางคนเขาก็ ดูแล้วเขาคงไม่ชอบเขาก็ไม่กดไลค์ให้ เราก็ไม่ว่ากันแค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้วไปเรื่อยๆยาวๆ อีก10 ปีแล้วมั้ง ถึงจะผ่าน เผลอๆจะตายซะก่อนนะสิ ก็ช่างมันเถอะทำไปเรื่อยๆ แก้เหงา อยู่คนเดียว เนี่ยเห็นบ้านแม่ไหม ลิบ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 อยู่น่ะ เดินไปไม่ถึงหรอก กลัว เมื่อก่อนนะ เวลาน้ำท่วมอ่ะ จะขึ้นไปขี่รถเครื่องอ่ะบนรางรถไฟอ่ะ พอรถไฟมาทีนะโอ้โห พระเจ้า เกือบตายแน่ เอารถลงไม่ทัน บางทีนะ รถไฟเขาเบรกนะเขาจอด แอบกันเอารถไปไว้ข้างถนนแล้วก็แอบ คือเขาจอดอ่ะ ถ้าเขาจับได้ว่าเราขึ้นไปขี่บนนั้นอ่ะ เสียเงินหลายแสนเลยแหละ แถมติดคุกอีก แต่จะให้ทำไงอ่ะ ก็มันขี่มันไม่มีทางเข้าออกอะนะมันท่วมหมด นี่คือตรงบ้านแม่เนี่ยถนนเนี่ย มันจะสูงที่สุดน้ำมันจะท่วมถึงตรงเนี้ย เนี่ย ตรงทางเข้าไร่ แล้วนอกนั้นก็จะ สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆที่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเป็นของแม่นะ แต่แม่เขาขายไปแล้ว ก็เหลืออยู่หน่อย ที่บ้านเรานี่แหละ ไปเถอะกลับเถอะเดี๋ยวหมาวิ่ง หมามันได้ยินนะมันรู้นะ แล้วบ้านแม่เขาไม่มีรั้ว เขาอยู่แบบหมาอยู่แบบอิสระ เนี่ยข้างหน้าตรงสะพานอะ เอาง่ายๆ พอทุ่มครึ่งอะทุกคนที่อยู่ในนี้เขาก็จะไม่ออกไปข้างนอกกัน เขากลัว มันจะมีสิ่งที่เรามองไม่เห็นน่ะ มาหลอกเรา กลัวกันหมดเลย มีของแขวนอะไรที่รถนะมันหล่นหมด พอถึงตรงจุดนั้นน่ะจุดใต้สะพานน่ะเนี่ยข้างหน้านี่นะเพื่อนทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดู เนี่ยตรงเสาๆน่ะมันจะเป็นสะพานรถไฟ นั่นก็มีเหมือนกัน ฝรั่งอ่ะเขา เมาแล้วยังไงไม่รู้เขาตกลงมา พระเจ้าเขาชื่อแม็กรถไฟขบวนนั้นอ่ะเขาก็เลย เรียกกันว่า ขบวนอีแม็ก รถไฟขบวนนั้นอ่ะเขาชื่ออีแม็ก อย่างเช่นมา เขาเป็นขบวนที่ตอนบ่าย 3อย่างเงี้ย เขาก็จะเรียก ไอ้เจียก เพราะตอนนั้น คนนั้นน่ะเขาชื่อเจียกรถไฟขบวนนั้นชน รถไฟขบวนนั้นก็เลยชื่อไอ้เจียกเวลาไปทำนาเขาก็จะจำได้ว่า รถไฟขบวนนี้มาเนี่ย ก็คือบ่าย 3 โมง อย่างขบวนที่อีแม็ก ขบวนอีแม็กอะ เขาจะมาตอนเที่ยงคืน เขาก็จะรู้กันว่าขบวนนี้มาเนี่ยก็คือเที่ยงคืนแล้ว ทำท่าจะเดินกลับไม่ถึงบ้านนะเนี่ย อุ้ยฉัน เมื่อกี้น่าจะเอาน้องเนยมาด้วย กลับไปบ้านก็บ่นไม่ได้ด้วยนะ น้องเนยว่าอีกว่าใครใช้ให้เดินไป ไปถ่ายคลิปข้างนอกบ้านก็เหมือนกัน พอคลิปลงเท่านั้นแหละ โทรศัพท์นี่ดังเลย แชทดังเลยลูก3 คน คนนี้ตรึง ออกไปไหนมา มาม่าทำไมไม่อยู่บ้าน สั่งไม่ให้ไปไม่ให้ไป เอาพอดูคนนี้เสร็จอีกคนนึงก็มาแล้ว มาม่าทำไมดื้อจริง ออกไปทำไมขี่รถเครื่องไปทำไม เอาอีกคนนึงก็เด้งมา แล้วยิ่งตอนนี้น้องเนยอยู่บ้านนะ อยู่หวังเลยจะได้ออกไปไหน